ท่านเดินทางเท้าเข้ามา ถ้าอย่างนั้นท่านไม่สามารถที่จะเข้ามาตรงนี้ได้ท้องฟ้าแจ่มใส เมื่อวานนี้ประมาณบ่าย 3 โมงหรือ10
หมู่สองให้6 คน ฟังผิดหรือเปล่าวันนั้นน่ะ
ขอเรียนเชิญครับท่านจิตราพรหมชุติมา ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าเมื่อวานอย่างที่นำเรียนให้ทราบ วันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 ทุกท่านภาค เพื่อผู้ยากไร้ปีพุทธศักราช 2556 นะครับสภาพทั่วไปเป็นป่าไผ่ เป็นสวนที่ไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องอาชีพ
ที่ได้ริเริ่มโครงการสร้างบ้านกาชาดเพื่อผู้ยากไร้ ท่านผู้บังคับกองพันทหารม้าที่2กองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ได้ร่วมดำเนินโครงการโดยสนับสนุนกำลังพลในการก่อสร้างบ้านอุเบกกิจโดยสังเขปดังนี้ นางประภัยอุเบกกิจ ได้แก่ 1 นายสมพรอุเบกกิจอายุ 46 ปีอยู่สถานภาพสมรสมีบุตร3 คน สภาพบ้านเดิมของนางประภัย
มีบ้านหลังนี้มีบ้านหลังที่สวยงามอยู่ซึ่งในชีวิตผมถามคุณจิตใจที่จะ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วก็ต้องขอขอบคุณไปยังท่านพันเอกชูชาติสุขใสและกำลังพลมอบตู้ยาสามัญประจำบ้านและหลังจากนั้นนะครับผมขอเรียนเชิญ
กาชาดมาฝั่งนี้บ้างก็ได้
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าใครจะเป็นท่านมอบ นะครับอันดับต่อไปผมขอเรียนเชิญท่านสำรวยสุบุดีนายกองค์การต่อไปผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านกำนันเริงเกียรติยิ่งลิ้มเลิศกำนันตำบลนครในการยังชีพนะครับให้คุณลุงประเสริฐและคุณป้าประภัยนะ
ชาติเพื่อผู้ยากไร้นั้นทั้ง7หลังคืออำเภอละ1หลัง โดยจะมีคณะกรรมการจากท่านพันกองพันทหาร ม้าที่2นะคะท่านประธานสภาวัฒนธรรมหนุนร้านกาชาดไม่ว่าจะเป็นการซื้อฉลากกาชาดหรือว่าไม่ว่าไปอุดหนุนเรื่องที่เป็นตามงบประมาณที่จังหวัดมีนะคะ ตรงนี้ก็คงเรียนค่ะว่า เป็นภารกิจหรือว่าในเรื่องของความเป็นอยู่เราก็จะเข้าไปดูแลท่านอย่างทั่วถึงนะคะเพียงแต่ขอจบด้วยว่าท่านช่วยกาชาดกาชาดก็ช่วยเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
เป็นจิตอาสา นะครับที่สามารถเป็นจิตอาสาได้นั่นคือลักษณะของ พันเอกชูชาติสุขใสนะครับท่านเป็นตำแหน่งเสนาธิการกองพลทหารราบที่2จังหวัดปราจีนบุรีท่านจิตราพรหมชุติมาท่านได้รับทราบเป็นต้นเรามีจำนวนจำกัด
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจังหวัดจะหาตัวปลาจากโรงงานให้แต่ยัง
นะครับซึ่งอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา
เชิญเลยค่ะ ยกข้าวสารออกไปหน่อยก็ได้ค่ะ
นะครับมีการให้มีการเสียสละมีการเอื้ออาทร
จะได้ยืนได้ ธุรกิจค่ะเอาเลยค่ะ
นะครับซึ่งกันและกันและสังคมตรงนั้นก็จะอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขนะครับอย่างจริงๆแล้ว
ตรงนี้นะคะ 1 2 3